หกแกงนี here, ้นะอองืมนี่ครับทุกคนได้อะไรทำได้ข้าว ทำอะไรกินผัดกะเพาเพาอะไรเบ้าหมาอะหมาอะไรโอ้โหซื้อตีนหมาไม่แบ่งเลยมีของฉันน่ะไม่มีเราจะซื้อมาให้ด้วยอ่ะบ่ใส่เสี่ยวมากินมากอืมอ๋ออาจะกินด้วยเออก็ไม่ยอมซื้อมาเผื่อกินคนเดียวไงกินเป็นคนเดียวไงแต่ไม่ดีต้องแย่งของคนอื่นทำไม ไปเธอซื้อมาอันเดียวทำไมล่ะแย่งกินอร่อยดีจะกินหมดเลย้วนนียตามสบายสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปุ้มก็มีค่ายเกมมาแนะนําเพื่อนๆทุกคนนะคะสําหรับคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบหารายได้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนวันนี้ค่ะปุ้มขอแนะนําที่แอป s d 2 2 1 9นะคะทุกคนที่ค่ายนี้เขาบริการฝากถอโนโบน ก็คือไวมากมีแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงนะคะทุกคนนอกจากนี้นะคะยังมีโบนัสสูงสุดถึง1 0 0 0ันบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แนะนำเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยนะคะก็จะได้รับเพิ่มอีก10%นะคะการันตีเรื่องการบริการการจ่ายเงินการฝากการถอนก็คือรวดเร็วทันใจ <No. S 1> คนดแน่นอนคะ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมแอดไปที่ a d s b 1 9นะคะทุกคนอย่าลืมตามเข้าไปเล่นกันีเยอะนะคะที่ร้าน<ม><ม>ยืมไหมวันเนี้ยอื

จังหวะจังนว้ม,นมีอะไรจะเล่นยังไงเนี้ยอ่ะก็เล่นยไงเล่นอยู่ใครเขาสังเขาสอนเนะยอะมันสกปรกเนอ้ไปแล้วบายบายอะไรมไหมยาโ, <c oughs> โอ้โห,โหเป็นเลี่ยงยเหร<ะ>ออร่อยแต่ ถุงยางอนามัยมันสกปรกไหมแต่เขายังบอกอยู่ว่าอนามัยมันก็ไม่สกปรกแล้วนี่เน <S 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 ี่ยนิ่มแย้มยิ้มยิ้มแย้มเยอก่อนยิ้มยิ้มแย้มเยอะยิ้มแย้ไปไหนล่ะคะ